แล้วก็การเล่นที่มันลื่นไหลมากขึ้น ก็ทำให้ผู้เล่นเนี่ยเพลินไปกับแอคชั่นได้โดยตลอดค่ะ แต่ปัญหาคือการเล่นแบบบอกใบ้เส้นทางนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยจะเล่นแล้วรู้สึกหลงไปนะคะ เพราะว่ามันเนี่ยไม่มีทางบอกอะไรเลยคือยากมากๆนะคะสำหรับคนเนี่ยที่ไม่เคยเล่นบนเครื่อง Wii มาก่อน ภาคนี้เนี่ยถ้าหลงจริงคือหลงเลย หลงแบบเคว้งค่ะ
ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เราจะมาพูดถึงตำนานย้อนรอยที่ทำได้ดีไม่แพ้รอยเดิม รีวิว Zelda Skyward Sword HD บนเครื่อง Nintendo Switch ค่ะ
Master Sword. The Legend of Zelda, Skyward Sword H D.
จาก สิบ ปีที่แล้วนะคะที่ Zelda Skyward Sword เนี่ยวางตลาดบนเครื่อง Wii แล้วก็ถูกนำมารีเมคใหม่บนเครื่อง Nintendo Switch ในเวลาปัจจุบันค่ะ จากเดิมเนี่ยก็เคยได้รับคำชื่นชมว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้วในสมัยที่ออกบนเครื่อง Wii นะคะ ทั้งรูปแบบการเล่นแล้วก็การควบคุมโดยใช้ Motion Sensor จากจอย Wii พอมาลงบน Switch นะคะก็ไม่ได้ต่างจากเดิมก็คือ port ลงมาหมดค่ะแล้วก็จะมีความเพิ่มเติมก็คือภาพเนี่ยมันก็
Goddess
จะลื่นไหลมากขึ้น
is home to many individuals from all walks of life,
สวยงาม มากขึ้นแล้วก็คมชัดมากขึ้นค่ะ ทำให้อินนะ แล้วก็ รวมไปถึงการเล่นใน
including our The Joy-Con controllers correspond to Link's sword and shield.
motion sensor กับจอยเนี่ย ก็ถูกนำลงมาใช้เช่นกัน และถ้ายิ่งติด
Gently swing the right Joy-Con controller vertically.
กับอุปกรณ์ เสริมอย่างดาบเนี่ยนะคะ ที่เป็นจอยดาบก็จะได้อารมณ์สุดๆไปเลยนะคะ จอยดาบเนี่ยแบบมี แอล อี ดี นะคะ ก็จะสามารถติดกับจอยคอนเพื่อเพิ่มความอินในการเล่นได้มากมายค่ะก็จำหน่ายนะคะที่ Tinzshop นะคะ เดี๋ยวกอลเนี่ยจะลงลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรา tie-in กันไปแล้วเรามาเข้าเรื่องต่อนะคะ เรื่องราวของ Skyward Sword นะคะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด
This is the beginning of the Legend of Zelda,
ใน Legend of Zelda ค่ะ ระบบการเล่นนะ คะ ก็เป็นการยึดการ
the ancient tale of a time long past.
เล่นแบบคลาสสิกดั้งเดิมค่ะ ก็คือมี ฉากกว้างๆหาของลุยดันแล้วก็
And the or carry objects,
ตีบอสแล้วก็ไป
pull enemies close with the whip, or swing from it after latching on to certain targets.
ยังพื้นที่ ต่อไป ซึ่งก็ยังคง รักษาความสนุกได้มาตรฐานอยู่ค่ะ แล้วก็การเล่น
Together, you and Link must master these items and others as you bravely venture forth into the unknown.
ที่มันลื่นไหล มากขึ้น ก็ ทำให้ผู้เล่นเนี่ย เพลินไปกับแอคชั่นได้โดยตลอดค่ะ แต่ ปัญหาคือการเล่นแบบบอกใบ้เส้นทางนะคะ
Spread across the realms of land and sky
ที่ทำให้เราเนี่ยจะ
lie in wait.
เล่นแล้วรู้สึกหลงไปนะคะ เพราะว่ามันเนี่ยไม่มีทางบอกอะไรเลยคือยากมากๆนะคะสำหรับคนเนี่ยที่ไม่เคยเล่นบนเครื่อง Wii มาก่อน ภาคนี้เนี่ยถ้าหลงจริงคือหลงเลย หลงแบบเคว้งค่ะ ยืนเคว้งเอ๋อไปเลยนะคะ แถมยังแทรกความเป็นแบบ puzzle นิดๆให้เราขบคิดด้วยค่ะ แม้กระทั่งวิธีเอาชนะบอสในบางตัว เนี่ยในเกมเนี่ยก็ยังใส่แบบมินิเกมออกมาให้เราแก้เครียดนิดหน่อยอ่ะเป็นเหมือนเวลาพักก่อนจะเดินทางไปหัวร้อนต่อไปนั่นเองค่ะ กราฟิกนะคะก็ถูกปรับเป็น เอช ดี ถ้าเราลองเทียบกับของเดิมเนี่ยก็บอกเลยว่ามันสวยงามคมชัดมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ถึงแม้มันอาจจะมีการดูแล้วรู้สึกมันแปลกตาไปนิดหน่อยนะสำหรับคนที่แบบว่าเล่น Breath of Wind มาอะไรแบบนี้เพราะว่ามันอะสไตล์มันคนละสไตล์กันไงแต่ว่ามันก็จัดว่าแบบความรู้สึกก็คือมันทำออกมาได้ยอดเยี่ยมตรงจุดนี้ค่ะ
A multitude of trials and tribulations.
เท่ากับว่าการ port ของเขาที่ลงมาเนี่ยทำได้ดีมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาใหม่เลยก็ตามค่ะ มันก็เหมือนกับการสะสมเกมซีรีส์ Zelda ให้เล่าเรื่องต่อเนื่องกันโดยมีความร่วมสมัยมากขึ้นนั่นเอง ถึงแม้จะมีหลายอย่างที่ยังแอบเชยไปบ้างอะแต่เราก็เข้าใจนะ เพราะว่าเกมเนี่ยมันก็เกมตั้งสิบปีที่แล้ว ปัญหาเดียวของการเล่นคือมุมกล้องค่ะ ที่มันแบบฟิตจัดแล้วก็ควบคุมมุมกล้องเองแบบไม่ได้ดั่งใจนั่นเองค่ะกอลอดให้ แปด เต็ม สิบ นะคะสำหรับเกมนี้นะคะ แอคชั่นลื่น ปริศนามีให้แก้จากง่ายไปถึงมึนตึบค่ะ แล้วก็เผลอๆเนี่ยเราเล่นเนี่ยเราจะหลงทางได้ง่ายด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะกอลอดก็ขอลาไปก่อน แล้วข้างหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ไปละจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สำหรับโปรนี้นะคะจัดไปนะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากได้เกมนี้นะใครที่อยากได้เกมนี้ราคานะคะมือหนึ่งนะย้ำมือหนึ่งลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะถ้าสำหรับใครนะคะที่อยากได้เกมแล้วก็ดาบด้วยนะคะก็อยู่ในราคาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ
The Legend of Zelda Skyward Sword H D.